ไว้ก่อนเดี๋ยวสี่ห้า
เออ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ปั่นจักรยานนะคะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ปั่นจักรยานเช่นเดิมนะคะ อากาศกำลังดีแต่มีลมนิดหน่อยก็พอเย็นนะคะเพื่อนๆ
หนาว
หนาว <laughs> ลมเย็นเริ่มหนาวแล้ว ปากสั่นหรือยัง <laughs> ดูคนเพื่อนๆ คนเต็มถนน คนเต็มถนนเลย ปั่นจักรยาน ปกติจะเป็นถนนโล่งนะคะ แต่อันนี้ ใบไม้ดูดิ ใบไม้ โอ้ลูกเบอร์เริ่มเลยอันนี้
โอ้
โอ้ เน่า <laughs> อันนี้เน่า ลูกเบอร์เริ่มแต่เน่า ไปหาต่อหา โอ้ ลูกเบอร์เริ่มเลยอันนี้
แอม แอม สามจอดรถอะสามเฮ้ยสามคนมีกล้องสาม
นี่นี่โอ้ย แต่ว่าต้องเอาไปผึ่งก่อนนะ
เออ
เผื่อ เพราะว่าเปลือกมันเริ่มเป็นราแล้วต้องไปผึ่ง นี่เห็นไหม
อืมอืมอืมใช่ฟ้ายังไงแม่
ต้องไปผึ่งก่อน
โอ้โห
มัน มันไม่หลุดออกจากลูกนะอันเนี้ย โอ้ยนี่ สุดยอดเลยอ่ะ ต้นเนี้ย แต่ต้องไปผึ่งก่อนนะคะ เพราะว่ามันเปลือกมันเป็นรา มันก็ย่อมเป็นราไปด้วย นี่ดูสิ
ถ้าเผื่อว่าเอาเราไปต้มก่อนก็ได้ใช่ไหมถ้าเราไม่มีแดดถึงอ่ะ
โล่ง ตูดมันเหี่ยวๆนะ ลองเท่ากะ
ค่อยๆบีบออกลูกเอาไม้เอาไม้เขี่ยออก
ปักมือนะคะ เพราะว่ามัน มัน มันแห้งแล้วมันก็จะแข็ง
เห็นบ่ลูก
อันนี้เล็กนิดเดียวเลยอันเนี้ย โอ้ย เบบี
ทีนี้ไม่เห็นเลยนะ
ไม่เห็นนี่เริ่มเลยดิ ดูสิ เอาไปให้ป้า
นี่
สวยสวย
เหยียบเหยียบเหยียบ
เอาเหยียบเหยียบค่ะเหยียบ ระวังด้วย
ได้เลย
โอ้ย เหยียบเหยียบ
อู้สองอัน
สองอันเลย มือหนูนี้ค่ะ
สี่ สาม
สามมันเน่าแล้วอ่ะ นี่อันนึง นี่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  อันนี้ด้วย โอ้ยหยิบเลยหยิบเลย
มัน มันอันมันเก็บเอาเลย
โอ้ยเยอะเลยนี่ โอ้ย
อืม
เอาเก็บช่วยเก็บช่วย ระวังมือหยิบตรงแหลมๆมันนะลูก ตรงหูมันนะ เห็นไหม
เอา
ระวังนะครับ อ่ะ เอามือมากอบ ไป
ไอ้ที่ร่วงกระดินไม่ค่อยเห็น
ตรงนี้ตรงนี้
โอ้นี่นี่นี่อยู่ใต้ใบไม้พี่นัตตาเยอะเลย
โอ้ขอบคุณค่ะ
ไปบอกมิมี่มาเก็บไปลูกไป อุ้ยระวังลูก ใช้ไม้เขี่ยหรือก็เท้า
นี่มีหนึ่งอัน
เออนะ ไปเอาเก็บไปให้แม่สามไป
คือม
เอาให้แม่สามเริ่มเก็บไป
แม่สามอยู่ไหนแม่สาม
นี่นี่โอ้เยอะเลยนี่ ยิ่งเขี่ยใบไม้ยิ่งเยอะพี่นัตตา
ไม่เสียใช่ไหมมันอยู่ข้างล่าง
เออ ไม่ได้เขี่ยขนาดนั้นหรอกแค่แบบเปิดเปิดนิดนึงเนี่ยเห็นไหม
มีอีกอัน
ค้นหา
โอ้ย
เล็กเล็ก
อืม
เอาเอาถุงมา นี่อย่างเยอะเลย ถุงมา
อ่า
โอ้ยแป๊บเดียว
หลายเลยเนาะ
แต่ลูกไม่ใหญ่นะ
เออ ค่ะ ใหญ่เก่ง
โอ้ยนี่ดูดิพี่ตาตาแค่เปิด
ใหญ่ เออว่ะ เออมันต้องเปิด
แค่รูปนิดเดียวแสดงเพราะว่าหนูก็ไม่ได้มาเก็บตรงนี้ไงเพราะเขาตัดไม้ช่วงนั้นน่ะ
อ่า
ระวังนะคะถ้าปักแล้วมันไอ้นี่เลยนะ
พี่โก้น่ะระวังพี่โก้น่ะเก็บได้ไหมเก็บ
นี่แค่เปิดใบไม้ก็เจอแล้วอ่ะ
เอออืม
เป็นสีอัม
เออ
ไม่ใหญ่มากก็เอานะลูกนะมันน้อยแล้วครับ
เอาไปเลย มันหลาแล้ว
มันเริ่มจะวายมันมืดแล้ว
ตัวขำ
เหยียบ
ป้าตา
เหยียบอยู่นี่เอาเหยียบออกมานี่เต็มเท้าอยู่
ป้าตา อืมเยอะตรงนี้
เอาเลยสิ
อืมเยอะ
อ่านี่ครับอ่ะใส่ไปโลด
เอาตีตีถุงตีถุง
ขอบคุณครับ
ระวังด้วยลูก
ไม่เยอะ
นี่อันนี้ก็ได้อยู่มันเต็ม บอกแม่มาเก็บได้แล้ว
เออต้องใช้ไม้ดีกว่าว่ะถ้างั้นน่ะ
ไม่หนูหายโอเคแล้ว
ไม่ ไอ้นี่มันแฟบ
ไม่หนู
นี่นี่โอ้
เออว่ะนอ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าหา
มีไม้แล้ว
เขาติว่าซุ่มนี่เคลียร์อย่างโอ้ยนี่ดิเคลียร์เต็มเอาเคลียร์ออกนั่นน่ะ
มีไม้แล้ว
เห็นไหมนี่ลูกโอ้
ป้าใช้ไม้ดีกว่า
ยนี่
อืม
เอาไม้แล้วตีแปะแปะเนี่ยตีแปะแปะมันดิลูกตีแปะแปะมันดินี่
อ่าขอบคุณค่ะ
เดียเข้าไป นั่นแหละ
เออ
นะช่วยกัน
ลิซ่าใช้เท้าชำนาญ
ระวังจะปัก เข้าปาก โอ้ยเอาพ่อแล้วลูกมันดีปวด <laughs> เนี่ยโอ้ยยิ่งเปิดใบไม้ออกนิดนึงก็เจอนะ
ตามก็มันตีตรงพื้น
อืม นะลูก
เก็บได้แล้วสามเบิ้งเนี่ยลูกไส้ลูกไส้ข่อยเหยียบ
อื
ตรงนี้มันเยอะเนาะ
ไว้
ม
ลูกไส้ข่อยเหยียบเราบ่เก็บเบิ้งแน่ลูกไส้ข่อยย่างไก่ เอามาเอาถุงมามาใส่ได้แล้ว
ใส่กับพี่
ตรงนี้ป่ะ
นัสตาก็ได้
เออเดี๋ยวค่อยแบ่งกันไปเอา
อ่ะ
ป้าตรงนี้
เอาเอาเต็มมือเลย
นี่ไงเต็มเลย ไหนครับไหน
เอาตีถุงให้มิมี่หน่อย
โอเค
ป้าตรงนี้อ่ะ
นี่ไม่อยากจะมานี่
ไม่มีเยอะ
เออมันต้องค้นหาจริงๆว่ะ อ่ะโทษระวังหมา เอาไป
ถ้าเห็นมันก็จะเห็นเป็นกองกองเนาะเหมือนมันตกลงไปในร่อง
อืมเอาตัวออนเถอะ ออนใหญ่นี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 ่
เห็นไหมมันก็จะมากองกันอยู่อย่างเงี้ย
มาไปมาไป
ป้าตา
อันนี้เอาไปเลยลูกอ่ะ
เอาเหยียบให้มีมีหน่อย
อาสาไปเป็นที่เลย
เหยียบเหยียบ
เอาไปเลยเอา
เอารวมกันไปเลยก็ได้ค่อยไปแบ่งแบ่งกัน เก็บให้มันได้สักสี่ห้าถุง
มันจะได้ไม่ต้องเดินหากันนะ
<laughs> เก็บมันได้สักสี่ห้าถุงแล้วค่อยไปแบ่งกัน
โอ้ย แบ่ง
อ่ะ
คนเยอะเหมือนกัน
ใส่เอาไปใส่
อืม
ไหนได้ กูนี่เหยียบไปละสามก็ได้ <laughs> บาดจะเจอมันก็เจอโอ้นี่
เหยียบได้หมดแล้ว อืมเอาให้กันกัน
ยังเยอะอยู่นะถ้าพูดว่าเราไม่เลือกว่าเม็ดใหญ่นะมันก็ได้อยู่นะ
เอามาเอามา เนาะ
อุ้ยนี่ตรงไหนที่เป็นหลุมนะสามที่คิดว่ามันร่วงแล้วมากองกันอยู่ในหลุมอะ
มันจะไม่มีแล้วเนาะ
เออ มันร่วงแล้วมาอยู่กองในหลุมอะ อ่ะอุ้ยหลุมนี่เฮ้ยพี่มาเก็บนี่ โอ้ยลูกสาวก็เก่ง อ่ะ โอ้ยผมเธอนี่บังกล้องอยู่นี่ อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย อุ้ยนี่เยอะเลยเห็นไหม อ่า เหยียบก่อนค่ะเหยียบก่อน ว้าว เยอะเลย ตอนนี้ก็ไหว้แล้วค่ะเพราะว่าสีเขาเริ่มสิเปลี่ยนแล้วค่ะเพื่อนๆสีเขาเริ่มสิเปลี่ยนคล้ายๆกับสีใบไม้แล้วเนาะมันก็ต้องใส่สายตานิดนึงในการเบิ่งนะคะเพื่อนๆ แต่ก็มีอยู่ค่ะแต่ว่าหั้นลูกบ่ใหญ่อาจจะเป็นบางต้นเนาะ ถ้าเขาแก่เต็มที่แล้วตรงนี้เขาก็สิเป็นสีน้ำตาลนะลูกเขาก็สิเป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็สามารถเก็บไว้กินได้โดนนะถ้าเราเอาไปผึ่งดีๆในบ้านนะคะตอนนี้ก็กำลังเปิด เครื่องทำความร้อนก็สามารถสิเก็บถนอมไว้ได้กินโดนนะคะถึงแม้ว่าเราบ่แช่ตู้แข็งนะแต่ ต้องผึ่งให้เขาแห้งสนิทแบบนี้นะคะ ไปเก็บต่อค่ะ โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ ยังมีอีกเพียบนี่โอ้ยวิสกี้มาเหยียบตรงนี้แล้วลูก เอาไปใส่ เอาไปใส่ถุงป้าป้าไประวังเท้าด้วยลูก นี่อันนี้ เหยียบเท้าเดียวก็พอเหยียบปืดเดียวเหยียบให้จมดินเลยเดี๋ยวเขาก็แตกออก นี่ โอ้ยยังไม่หมดเลย เหยียบค่ะเหยียบปืด มือเหยียบมือเหยียบ เล็กเบบีแต่มันเล็กไปไหมอันเนี้ย อุ้ยอุ้ยเอาไปใส่ถุงก่อนลูกไป ให้เอาให้พี่ถือไปอ่ะ เด้งลงมามันก็จะมารวมกันในร่อง
No.
มีได้ตรงนี้ อืม อ่ะ โอ้ยนู่นนู่นนู่น โอ้ยเยอะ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 ถือว่าเยอะอยู่ ยังเก็บได้อยู่
Mm,
ไหน เปิดดูค่ะ ถ้ามันเล็กเกินก็ไม่เอานะคะก็พยายามคัดคัดเอา นี่นี่ ยิ่งเปิดยิ่งเจอ ไอ้
Papa,
อ่ะ โอ้ยคนเก็บสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
โอ้ยห่วงเก็บ <laughs> ห่วงเก็บไม่ห่วงแม่เลยไป เออ เห็นไหม มันจะอยู่ตามร่องร่องรถตัดไม้เนาะ เขาร่วงลงมาเขาก็จะกลิ้งกลิ้งลงมารวมกันในเนี้ยเห็นไหม ไม่ใช่มีน้อยนะเนี่ย เยอะอยู่นะ
ไม่รู้เจอกันแล้ว
เอาไปใส่ก่อนลูกค่อยกลับมา เต็มมือมีมีแล้ว ป๊าดพวงใหญ่เลย
โอ้
เอาเหยียบที่เหยียบที่เอาไปเก็บก่อน เอากองรวมกันตรงนี้ก่อน เก็บออกมานี่เอาติเก็บกองรวม
โห
โอ้ย เยอะเลย ระวังมือนะ หยิบตรงหนวดมันนะ
หนู
ดูเนี่ยมือเนี่ย ฟินค่ะ ฟินมาก
เดี๋ยวจะเรียกว่า
ดูดิ
มาดู หนูจะ แต่ฉันจะเป็นพวงติดกันแล้วอยู่ตรงนั้นเป็นหัว
โอ้ย
มาดู
โอ้ยไม่ดูหรอกลูก เก็บเลย
โอ
หอบ้ยังไง ระวังมือ มันจะโดนหนาม
ไม่รู้
เอากองมือขึ้น เดี๋ยวมิมี่หยิบให้ โอ้ย ตื่นเต้น นางตื่นเต้น มันไม่ใหญ่แต่
มันไม่ใหญ่แต่ว่า
มันพอได้เก็บไง
มันอยู่ในพวงอ่ะ
เออจะเป็นพวงเลยทำยังไง่
ไม
ถึงจะไม่หลุด ไปไปเอาไว้ก่อน ไปก่อน เต็มเลย ปื๊ดลูกนี่ มาผมมีลูกใหญ่แล้วก็ยังยังอยู่คุณ
ต้นเนี่ยใหญ่หน้าตา
เนี่ยลูกใหญ่อยู่นะลูกเนี้ยดูดิเป้งๆเลยสาม
เนี่ยต้นน้อยใหญ่จริงๆแหละพี่
เออเอาหนูอ่ะอุ้ยยังไม่เอาไปใส่ถุงอีกเหรอลูกอุ้ยมันปาดหนูไหนให้หนูดูปื๊ดเต็มมือเลยไปไปไปเก็บ
ไม่หนูเจอ
น้ำเด่นใส่หน้า โอ้ยสวยสวยเราไปดูของพี่นาตาก่อน ทำไมไม่เก็บกันคะเนี่ย อาปากสวาอยู่ พวกนะ ต้องเหยียบเอานะสามคิดว่าเพราะว่ามันไม่เด้งเพราะว่ามันร่วงลงในมาพื้น
อืม
พื้นไอเขาเรียกอะไรพื้นนิ่มๆแล้วมันไม่เด้งอ่ะหนูแคะตรงนี้สินะเห็นไหม อุ้ยเนี่ย โคตรโพ่ คุณนะ เหมือนมันร่วงลงมาแล้วมันไม่เด้งดูที่สาม
ใหญ่พี่ยอมรับว่าต้นใหญ่
โอ้ยนะ คลิปยาวแล้ว